น้องชายแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
ผมกระดูกเหล็กออัจฉริยะครับ
นี่หรือวันนี้มาเจอกับแป๊ะยิ้มนะ
ครับ
เรานี่มันเจอยาวตลอดเลยนะไม่มีเจอเท่าๆนะ
ครับ ไม่ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
109ครับ
109เหยียบตาชั่งครั้งแรก
110.6ครับ
ก็ลดไปปอนด์กว่านะ
บอล จุด6ครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยแล้วนะเราซ้อมอยู่ไหน
ผ่านแล้ว เด่นรัตน์ครับ
เดชรัตน์มาคู่ปั๊มคู่ซ้อมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ก็มีเพชรวันชัยเสาเอกเสาโท
โอ้ยเยอะเลยกี่วันให้ไปเสร็จ
2 อาทิตย์ครับ
เอาเราสูง
ส่วนสูง160นิดๆครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
52ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
แล้วอายุ22 ปีครับ
เราประเภทมวยประเภทไหน
เข่า
เข่าแป๊ะยิ้มมันก็เข่านะแต่ว่ามันจะไปเข่าได้ไงเราเตี้ยกว่าเขา ต้องทำไง
ก็ต่อย จังหวะก็
ใช้จังหวะเตะวนวนเตะวนวนอะไรอย่างนี้เหรอเอาล่ะลูกหลานจังหวัด
ครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงที่ตั้งแต่กลับมาในช่วงมากี่ไฟแล้ว
นครศรีธรรมราช กลับมาเพิ่งกลับมาไฟนะครับ
ที่รังสิตวันนั้นชกใคร
ครับ เด็ดขาดบอบุงสว่าง
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
110ครับ
เป็นไงผลงาน
ชนะครับ
ชนะมาแบบหืดจับเหมือนกันนะวันนั้นมีแตกไหม
ครับ ไม่ครับไม่แตะ
ไม่มีนะวันนี้ก็ <laughs> มวยเข่าไม่ค่อยจะแตกกันนะเอาลูกหลานจังหวัดครับ
ครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช
อ้าวควักเลยคนตะคอน
ฝากแฟนมวยชาวนครช่วยเชียร์ครับ
เต็ม
เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณครับผมตัวนี้น้องชายครับ อ้าวแนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับผมแป๊ะยิ้มสอบุญมิตรครับ
วันนี้เราเจอกันไปกระดูกเหล็กเหรอ
กระดูกเหล็กครับ
แหมมันยาวใหญ่นะเรานะ
ครับผม
ยาวหลายเซนนะ
ครับผม
แต่เราช่วงล่างดีไหม
ดีครับ
ดีนะเจอกระดูกเหล็กนี่ต้องดีนะช่วงล่างอ่ะ
ครับผม
ถ้ากันช่วงล่างไม่ดีนี่เป็นเรื่องแน่กระดูกเหล็กอัดขาเสียได้นะแต่เราซ้อมมาดีไหม
ครับผม ซ้อมมาดีครับ
อยู่ที่
สอบุญมิตรครับ
โอ้โหครูปล้ำครูซ้อมเป็นไงมั่ง
หายห่วงครับ
หายห่วงหลักๆปล้ำกับใครอะ
ครับ ป้ามาแก่นแก้วป้ามานิโรธแล้วก็พุทโธพวกนี้ครับ
แล้วมีตัวใหญ่ปล้ำให้มั้ยใคร
ก็มีน้องฟุกมาเนี่ย
หลายคนนะกี่วันเบ็ดเสร็จ
ครับผม ก็เร่ง2 อาทิตย์ครับ
พอแล้ววันนี้พิกัด
109
ชกมากี่ไฟต์ได้109
ไฟนี้ไฟที่2
ไฟต์ที่สองชอบไหม
ก็ชอบอยู่ครับ
ตามวันนี้ไม่ไหวแล้วนะ
ก็108ยังได้
ยังได้อยู่นะต้องคุมไหมนะสัก
ครับผม
3-4 โลมีแน่
ครับผม
เราสูง
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
53 19 ปีครับ
ผลงานหลังๆ3ไฟต์เป็นไงบอกทางบ้านหน่อย
แพ้เพชรสาธิตแล้วก็มาชนะนกฉลามดำแล้วก็มาชนะคะแนนวัชรพล
ก็แสดงว่า2ไฟต์หลังนี่คือฟอร์มดี
ครับผม
3ไฟต์นี่109หมดเลยไม่100 110
ไม่ครับ106แล้วก็มา108แล้วก็มา109
ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนี่มันโตวันโตคืนนะ
ครับผม ครับผม
ลูกหลานจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
เราเป็นมวยประเภท
ก็เครื่องครับ
ครบเครื่องมีเข่าอะไรอย่างงี้ไหม
มีครับ
เอาอะไรไปสู้เขาวันนี้
ก็ต้องดูบนเวทีครับ
แล้วแต่จังหวะ
ครับผม
ช็อตต่อช็อต
ใช่ครับ
ทีมงานสั่งว่าไงวันนี้
ก็ต่อยดีก็มีรางวัลครับ
นี่เอาของจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ว่าคนนครที่ธรรมราชเลยครับ
ก็พี่น้องจะตายไปกับใจเพิ่งเต็มที่แน่นอนครับคืนนี้ไม่ผิดหวัง
โอเค ยินดีด้วยครับผมครับ